อ่ะคู่นี้นะครับผม ท่านไอซ์กับท่านบิ๊ก ครับเจอกัน อ่า ไอซ์ เข้าเกม ทำไมท่านไอซ์ไม่เข้าเกมอ่ะ ท่านไอซ์ไม่ยังไม่เข้าเกม อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้สามพันเก้าเหมือนกันโอเค เกมการแข่งขันเริ่มเกมการแข่งขันเริ่มนะครับผม ท่านไอซ์ก่อน ท่านท่านบิ๊กเป็นทีมเยือนนะครับท่านบิ๊กเป็นทีมเยือนนะครับอ่าโอเคโอเคโอเค สามพันไม่เกินสามพันห้านะครับผมอ่าโอเคโอเค ไม่เกินสามพันห้านะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวนะ อ่าครับอ่าเดี๋ยวจะได้เห็นเต็มจอเนาะเออเต็มจออย่างนี้ โอเค เพราะอันนี้มันมันใหญ่ไปวะ นะ แล้วครับ อันนี้ไม่ใช่ การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เอาครับอ่ามาแล้วครับ ท่านไอซ์กับท่านบิ๊กนะครับเอ้ยผมเมื่อกี้ผมลืมดูว่ะ ทีมไหนเป็นทีมไหนวะ อ่า เชลซีไอซ์อ๋อโอเคเห็นละเห็นสกอร์เห็นอันนี้ละชื่อไอซ์ อ่านะครับโอ้ลูกนี้จังหวะนี้ครับโอ้โหจังหวะนี้ได้ยิงโอ้โหทำไมมันเร็วอะไรขนาดนี้ โอ้ย ยิงเร็วมาก โอ้โหนำเร็วเกินท่านไอซ์ท่านไอซ์ยิงนำเร็วมากครับ จังหวะนี้ครับโอ้โห นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ ท่านบิ๊กโอ้ย อะไรเนี่ย ท่านบิ๊กเอาหน่อยเอาหน่อย โดนเร็วไปหน่อยนะ โดนเร็วไปหน่อย อ่าท่านบิ๊กสีน้ำเงินนะท่านบิ๊กเชลซีนะท่านบิ๊กเชลซีจำได้ละท่านบิ๊กเชลซี ท่านไอซ์นี่ทีมอ่า อ่าแดงดำนะ โอ้ยิงเข้าไปแล้วครับโก เอาล้ำหน้า เป็นจังหวะล้ำหน้าซะงั้น โอ้ย นะครับ จังหวะล้ำหน้าครับ เออ ขอส่งคืนหลังก่อนนะครับท่านไอซ์วางบอลลึกขึ้นมาครับท่านบิ๊กตัดได้ ท่านไอซ์ ท่านเออท่านบิ๊กตัดบอลได้ครับแทงทะลุครับโอ้โหโดนตัดครับท่านโดนท่านไอซ์ตัด วางบอลออกทางด้านซ้ายครับ ท่านไอซ์ พยายามกระชาก โยนมาจังหวะนี้ส่งคืนครับ ท่านบิ๊กเอาครับอาจจะกระตุกนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เห็นเห็นเป็นภาพอยู่ นะครับผม จังหวะนี้ครับ กระชากมาท่านไอซ์ พาบอลขึ้นมาทางฝั่งขวา โดนปูโยของท่านบิ๊กตัดได้เอาหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วครับท่านไอซ์ ท่านไอซ์ครอสมาลูกนี้จังหวะนี้โอ้โห ถลำไปเสาสองครับเคลียร์บอลออกมาได้ครับ อ้าวหลุด